อ๋อ ไหนทำได้ไปลง
เหมือนเราเป็นคนทำกับข้าวพี่
ตะลิงปิงต้มกะทิ
ไอ้ ลำบากดิลำบากดินี่ปลาอะไรกับ
ข้าว กินถูกไหม เหมือนเราเป็นคนกินเหล้าเราอยากจะทำเหล้า
นี่ ปลาดุกเลยเหมือนนี่
ให้คนกิน
ดูกระจน
ปลาดุก
ปลาช่อน
ใจมันแค่นี้แหละไม่ได้คิดจะทำขายอะไรหรอก
เคยกินไหมกับนี่
ไม่ครับไม่เคยกินที่
ต้มตะลิงปิงกับ
อ๋อน่าว่ากินวันนี้นะครับ
ปลาช่อน
คือทำไมรถที่ซึ่งได้ทำต้อง
สวัสดีครับพี่วะ
กโบฮะ
มีนู่น
ครับกับลู
อ๋อถ่ายอยู่เหรอ
ทำทีไม่ดิ
ครับผม
ครับไหนแกงไหนแกงกันปืนนี่
โดน
ต้มที
บอกแม่เอา
ฮะ
ต้มกะทิ
กุญแจเข้ามาซ่อมให้
ต้มกะทิเอ้ย
กับตะลิงปิง
ตอดได้ไหมนี่
ลิงปิงลิงปิง
ตอดได้ไหมนี่
อย่าทอดเวลาเสียรสชาติ
โดนเอามาหน่อยเร็ว
เบ่งตอดแล้วกีตา
รีสอร์ท
นี่
นี่ปลาจอน
มานี่มี
ได้ใจเนี่ย
ไม่มีกุญแจ
ได้ใจเนี่ย
ไม่นี่ปลา
โดนหยิบเหล้าที่ใต้
กังในวันกันอะไรวันแหละ
โอ้
ตู้มาด้วยตรงนั้นเนี่ย
น้ำแห้งมาเร็วนี่นี่มา แห้งมาเร็วมา
ไม่กล้าใจเบื่อเอาลูกแกรีดห้องรีสอร์ทมานี่ไม่กล้าใจเบื่อ
แห้งมาเร็วนะ
ให้ลูกของมัน
อยู่ในห้องนอนแม่
อันนู้
เวนอยู่ไปดูก่อนเลยยัง
เดี๋ยวนี้ไปตักตัวว่าแต่เดี๋ยวนู้นไกยัง ครับ
เวนอยู่เต็มมัน
นี่สมุนไพร
ไอ้ สมุนไพรไอ้ยกรอบเม็ด
ไม่มีรถ
อ๋อต้มยำเหรอ
ต้มยำ
อ๋อต้มยำมีใจส้มตะลิงปิงไง ไม่ใจลูกเน่าลูกเน่าใจไหม
ไม่มีไปเอามาไป
ลูกเน่าแป้ง
บอกจะไปตามแม่ก็ได้ไปเอา
น้อย8 บาท
เลยลูกเน่า
กุญแจมา
ถึง
ไม่ใจ
หยุดก่อน
ใจลูกกว้างไม้เลยตะลิงปิงเหรอ อ๋อนี่ก็เรียกว่าต้มยำปลาจอน นี่ก็เรียกว่า
จริงๆต้มเตตั้งเหล่าน้อย
ไม่เปล่า
เหล่าน้อยอาทิตย์เหล่าตั้งหยุด
อ๋อ เป็นการลงทุนมากเกินใช่ไหม
เฮ้ยแถวสีชน
เรา
ฮะ
ลูกละ13 บาทเองนี่
นี่ป้าเลย
ตัวเดียวโจด
อันนี้บ้าน
ไม่ใช่โจดแต่ตัวเดียวเจียน
<laughs> เจียน
ครับตัวเดียวเจียน
คือ
จีจี
ตัวเดียวเจียนให้กิน
เพราะว่าไม่มีไฟใช่ไหมไม่มีน้ำมันใช่ไหม
ครับ ไม่มีน้ำมันตึ้งจีจี
จีไหมจีจี
จี
ครับนี่คือระบบจี
อันนี้ <laughs>
ระบบจีที่ว่า
กี่จีครับ
ไอ้นี่ท้องราบจี
<laughs> ลองน่าจี
แต่ว่าถ้าไล่ตัวก็ไล่จี
น่าจีนะ
ครับ
ปลาได้ปีนี่
ปลาดิน
โอ้ตัวนี้จังนะ
ครับนั่นแหละ
นี่ตาเอง
เติบไป
ผมเด็ดรุ่งแล้วไม่ใช่เด็ดเดียวเลยนะ
เด็ดเดียวเด็ดต่างเดียวเจ้านี่แต่ว่ามันเด็ดมันเล็ก
อ๋ อเด็ดดีวะนี่เด็ดจวงเด็ดเมตา
ปานนั้น
เดี๋ยวจีเดี๋ยวจี
เดี๋ยวจีแบบผมครับ
วันนี้ร้อน ไม่ไป
เราจีกันที่ ดีความ ไม่มาไปไหนเลยพี่
มากาปากโคตรไม่เลย
อ๋อ ว่ามาจมมาอะไรกันด้วยนี่ ไม่เบื่อเดี๋ยวก็มาจมมันนะอันนี้ก็ไม่เอาเลยดับจังหวะนี่ ไม่เอาเลย
มาเลย
จอดตังค์อะพี่ครับนี่ไม่เอา
ยังลูกเก๋บ้าง
ครับได้มีมากับหรอแก อ๋อเดี๋ยวทีนี้มีไอ้นู่นกันเนาะ มีตีปากกัน ที่ดีฟาร์ม มีหมายกี้เดี๋ยวก็ มีห้องพักกัน นี่ห้องพักยังอยู่7-8 ห้องนะ โอ้ประมาณ10 ห้อง10 ห้อง นี่ดีฟาร์ม ครับผม บ้ามาทำไรครับ
ปักยังไหม
อ๋อคือ500ครับ แต่ปีเทศวันนี้ลดเหลือ300
ได้
ถึงแต่เดี๋ยวดักปลาดักได้กินปลาได้นะ ช่วงนี้น้ำแห้งนะกินเลย
ปลายังครับ
นู่นดักเลยดักได้ คือเจ้าก็มาบักเสเนียนระบาดป้า สร้อย ป้าเบ็ด ป้าซุ้มมาได้ครับนะ ก่อนนอนก็มาซุ้มปลาก่อนเอาปลาบวนปลาบวนปลาบวนนู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่นเห็นไหม นู่นนู่น ปลาบวนปลาบวนนู่นเห็นไหมอ๋อย่าน่าลงไปจับยังไง น้าแมงนี่แหละตัว อ๋อย่าแต่ปลาซุ้มมันปลาเลยนี่ นี่คือบรรยากาศของ DD.FARM ครับผม DD.FARM นี่เป็นฟาร์มของเป็นฟาร์มหมาของพี่วุฒิ เป็นฟาร์มหมามันก่อนกับป้าหมาไปชู ที่น้องเงียบลองซิตี้วันนั้นป้าไปวัน ห่านรวมพลคนรักท้องถิ่นคนกินกันร้อยปี2ก็ป้ามาไปให้น้องๆนุ่นๆได้ขับได้ขี่เล่นกันวันนั้นก็เป็นที่สนุกสนานพอสมควร ทีนี้บรรยากาศของบ้านบัก คือมีมาสามารถเขาเรียกมีมาเขาเรียกว่าใกล้แต่ว่าอยากจะเรียน ขี่หมาได้ไหมเนี่ย เรียนขี่หมาน้องๆนุ่นๆสนใจก็มาที่ DD.FARM ได้ ดีดี.ฟาร์มนี่ก็อยู่แถวคลองเอ คลองเออำเภอ หาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับผมข้างหน้านี่เป็นนาโนเป็นเขาโกง เขาโกง ตรงนี้ข้างหน้านี่อีกข้างหน้านี่ก็เป็นผู้ช่วยตากลองครับผมแต่วันนี้มาตั้มไม่อื่นครับผม มาปลานี่มาปลา
มาเล่วะอย่างปลา
อ๋อ อันนี้บรรยากาศรอบๆ
ได้ปลาจนตัวที่โปรเลย
ก็เนี่ยเขาพาไปเก่งอยู่ พาไปเก่งอยู่ก็ต้มยำต้มยำต้มยำรังสรรค์โดยปอลุงกลม กับปอลุงกลมก็เป็นเจ้าของไอ้เรื่องข้าวสารไอ้เรื่อง เจ้าหน้า
เช้าหน้า
การร้านเจ้าหน้าใช่ไหมครับ ยี่ห้อเจ้าหน้าใช่ไหม ก็นี่ ผมก็ มาเดินสำรวจเลยวันนี้วันก่อนน้ำมากช่วงเดือนเมษานี่น้ำจะแห้งนะคิด น้ำจะแห้งนะคิด มันมีไส้เห็นไหมมีไส้มี
ปลาเนี่ยปลาอย่างเงี้ย
มีแห่กันนะมีแห่อยู่ข้างหลังแต่ว่าแห่อยู่ข้างหลังแต่ว่าช่วงนี้น่าจะจ่ายซุ้มอย่างเดียว ปลาจะยบอยู่ในป่าปักตบ ในช่วงที่น้ำมากๆนี่ปักตบจะออก ดอกสวยงามมากๆออกสีชมพูเขาเรียกปักตบชาวว่าออกสีม่วงที่ไหนปะนะครับนู่นเห็นไหมเห็นเลยจะมีนกเยอะกับมีนกหวักนกซัก นก ไอ้ปากแดง ส่วนนี้จะยังอุดมสมบูรณ์อยู่เลยเพราะว่ายังเขาเรียกว่ายังไม่มีความเจริญเข้ามาถึงที่ อันนี้จะเป็นข้างหน้านั่นเป็นดอกนู่นดอกนะ ไกลๆจะเป็นบัวนี่บัวนี่เขาจะปลูกไว้เก็บดอกขาย
บัวสีเก้าเสียมเงินกับ
บัวนี่บัวเก้ากับ
เก้า
ไม่ใช่บัวเก้านู้นนะเทว่าต่อยนะ อันนี้บัวเก้าที่ก็ไหว้พระ ครับ อันไอ้บัวเก้านู้นที่ว่าเป็นนักมวยอันก็อยากบัวเก้าที่ยมพู ครับ
ซึ่งผมอยากโดนลงเลย
ฮะ อ๋ออย่าโดดอย่าโดดครับ เดี๋ยวเอาขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมลงไปเลยข้างล่างครับผม ลงไปเลยข้างหลังแบตเตอรี่ก็เลือไม่มากเลยเลืออยู่ประมาณ2 ก้อน โอเคครับผมนี่ก็พาท่านผู้ชม ชมบรรยากาศนะครับนะ นี่ชั้นสองชั้นสอง ชั้นสองปุ๊บปุ๊บ ก็มีทางลงอะไรเรียบร้อยอันนี้เป็นเคาน์เตอร์ติดต่อครับผม DD.FARM มีกาแฟอะไรเรียบร้อย บรรยากาศก็โอเค นี่ครับ DD.FARM อันนี้รถน่าจะเป็นอีโอนะวะ มัน อีโอก็ไม่โอ น่าจะปลดประจำการแล้ว นี่จะเป็นห้องอันนี้จะเป็นที่นั่งเล่นที่นั่งเล่นครับผม นี่คือบรรยากาศของจันหลัง ทีนี้มีด้ามจันครับ มีด้ามจัน อันนู้นจันหลังสุดคืออยู่ที่พื้นดินเลยครับกับพื้นน้ำนี่จันตรอง เดินดีๆนะครับนะ ระวังตกลงไปในหนองน้ำ นี่ครับไปของ DD.FARM ครับ ครับ นี่มีอันนี้ข้างหลังนี่เป็นแบบบานใหม่ ที่จะมีคนอาศัยอยู่ โอเคเราไปว่าน่าจะเป็นการรบกวน น่าจะมีคนอยู่เอ็นรองเท้ายอดอยู่
น้องเราเจ้าจะไม่มีคนเดียว
ฮะ
ล็อกอยู่นี่
อ๋อล็อกอยู่ ไม่ล็อกไม่ล็อก
ล็อกจากมาแน่
ก็น่าจะมาทางนี้ครับ อาจจะเป็นการรบกวนนะอาจจะมีปัญหาได้ เดี๋ยวก็อยากเซลฟี่ครับบาย DD.FARM คลิกคลิกคลิก โอเค อ๋อ นี่บรรยากาศของเดือนเมษายนกับน้ำค่อนข้างแห้งนิด ในเขต ของจังหวัดสงขลาครับในเขตโซนภาคใต้
ต้องมาเลยอีก
แต่ช่วง หลังจากนี้เดือนพฤษภากันน้ำเยอะเลย น้ำเยอะกับปลาก็เยอะ ปลาก็จะหมักนู่นนี่มาตันไปไหมนะ อ๋อได้สัตว์ลงมาที่ดิจะเย็นเล่นปลาวิ่งหน่อยเดี๋ยว ปลาเยอะปลาเยอะปืนก็ได้ปืนก็ได้ยิง ปืนจิตลม ไม่
ต้องมีป้าปืนเนาะ
เบอร์จำน้ำได้เดี๋ยว นู่นนกเอ็นนกเอ็นได้ไหม แต่มันก็เห็นนกเอ็นนกเอ็นเตียวนังมานู่นนกเอ็นนัง ปกตินกเอ็นจะไม่ค่อยนังมันจะบินตลอด ฮะ นี่เรือนี่อะไรนี่เรือ ได้ไหม ไหน นู่นข้างหน้าจะเป็น ดอกปักตบเพียว่าดอกสีม่วงขาวๆในช่วงเดือนน้ำมากๆกัน จะเต็มหมดเลยตรงนี้จะเต็มแบบเต็มบริเวณสวยมันเลยเต็ม คือจะเคี้ยวไปต่างๆเลย เนื้อดีตรงนี้ประมาณ70 ไร่70 ไร่ เป็นบรรยากาศที่ลงเรืออย่างในเขตหาดใหญ่ก็อย่างอุดมสมบูรณ์ ถือว่าเป็นสถานที่เป็นโฮมสเตย์ แบบเล็กๆที่น่าพักแล้วน่าอบอุ่นอีกทีนึง หลังจากที่ว่าผมมาตึ๊บปุ๊บก็คือหัดเรียนขี่ม้าก่อนก็ได้ขี่ม้าก่อนที่นี่มีมาบริการให้น้องๆหนูๆ สามารถที่จะ ขวบเล่นได้หัดฝึกหัดได้ไปไหนได้
ผมอาชานะครับไม่ใช่เบียร์
ก็มาจ้า ซึ่ง อันนี้เป็นหมานู่นระดับนู่นเลยเป็นครูฝึกแบบ ฝึกคือระดับที่ชาติเลยไม่ใช่ธรรมดาเดียว ไม่ใช่ขี้ครับผมนี่คือขี้ครับผม
กูเม็ดแรงมัน
เล่นแล้วเล่นอย่างจริงนั่น
ไม่กูเม็ด
นี่เราจัดเล่นไง
มันคือ
จัดเลย เดี๋ยวจัดเองว่าคุณจัดไม่เป็น เมาจังนาวันนกคู่โกมิดนาวะ จุ่ม โอ้ยโอ้ยย่อเลยเห็นมาปลาวิ่ง ย่อเห็นมา โอ้ เห็นไหมครับ โอ้ยย่อปลาวิ่ง เห็นไหม เห็นไหมครับ
อย่าเล่นเล่นนะ
โอ้ยย่อ
เล่นนะครับ
ไปกลับบ้านกลับนะกลับไป <laughs> กี่เมา เดินทางกลับก่อนเรื่องเมาจะอาจจะไม่ปลอดภัย กี่นะครับ นี่เราเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางครับผม อีอะไรเป็นกวดยังเห็นหนังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง วันเย็นหนังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกวดวันเย็นหนังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกวดตบกัน ไม่รู้อะไร
เลี้ยงผู้ใหญ่โต๊ะ
ฮะ ไหน อะไร อะไร
เลี้ยงผู้ใหญ่โต๊ะ
เกียง นี่อ่ะ ไอ้ ไหนไหนไม่ใช่ต๊อก
เจ้าว่าอยู่
จะว่าอยู่
เจ้างานอยู่
ให้ไปลองได้ไหม
ใจเย็น
อ่ะโอเคได้กินแล้ว ได้ปรุงไหม อ่ะน้ำไม่ปรุงดีเลย
ยังครับยัง
เดี๋ยวรออีกประมาณสัก3 ชั่วโมงครับ
ครับผม
น้ำจะปรุง
เออแล้วก็
ซึ่งตัวเดียวเราตีว่านะปลานี่นะไม่
อ่ะจีอ่ะจี
ได้
นัวได้แล้วเนาะ
ไอ้นู
ก็แดงๆเลย
ไอ้เลยไหมเนาะ
<laughs> เป็นก็แดงๆเนาะ
แกก็เองเดี๋ยว
เอออย่าเดี๋ยวก็อย่าเส้นเรือจีเอาอีก
อยู่แล้วเหรอ
นี่ปลาจัดเจียนเลย ไปปลานิลปลานิลตั้งกี่แต่เดี๋ยว
อันนี้เนี่ยอันนี้ทีนี้
ครับเดี๋ยวนี้เลย
นี่
อ๋อช่วงนี้น้ำเองเลยนะ
กับไหน
เบิ้ลปลาวิ่งอย่างงูเลยผมเดี๋ยว
อันนี้อะไรเลย
ครับ
ไตมาทำได้เลยเว้นไว้ตักอาทิตย์
อ๋อ
ลม
ตัวนี้
ตัวเลย
ลอมมักตีเหรอ
เออ
เอามา
ลมได้
ลอมมักตีเหรอ
นั่นลมตีโมงกัน
จริง วันอาทิตย์ก็ได้นะ
มาเลยมาเลยตักฟัน
เดี๋ยวตะมันก่อนกันนั่น
ครับนั่นลูกเก๋ได้ไหม
ไป ครับผม พอดีป้าเด็กมันร่องคนผมตะมันนะคิด <laughs> ป้าเด็กมันร่องคนครับพอดีไปป้ามาตะมันนะคิด เด็กผู้ใหญ่ครับไม่ใช่เด็กผู้หญิง โอเคครับ พบกันคลิปหน้าครับผม